เริ่มนำร่อง Home Isolation มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็เราเริ่มตามนโยบายของกรมการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่เป็น เรียกว่าเป็นโปรเจกต์นำร่องเริ่มตั้งแต่ช่วงที่โควิดเริ่มกลับมาระบาดใหม่ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
สิบอ๋อ สิบห้า พฤษภาคมใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยเราเลือกคนไข้ที่เข้าระบบ
ครับ
Home Isolation ยังไงคะ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลือกคนไข้หนึ่งก็เลือกกลุ่มคนไข้ที่ไม่มีอาการนะครับ
อ๋อไม่มีอาการ
ก็เรียกว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นกลุ่มสีเขียว
ค่ะ
แล้วก็คนไข้มีความจำนงแล้วก็มีความต้องการที่อยากจะรักษาตัวที่บ้าน
อ๋อคนไข้ที่พบว่าติดเชื้อแต่ว่าอยู่ในกลุ่มสีเขียวไม่มีอาการหรืออาการน้อยและคนไข้เนี่ยแสดงความจำนงว่าอยากจะรักษาตัวที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ะเรามีระบบยังไงคะคุณหมอคะระบบยังไงให้คุณอยู่กันและเราติดตามยังไงคะ
ก็ ก็พอคนไข้ทุกคนเนี่ยได้รับการวินิจฉัยโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญคือ เขาต้องมีผลตรวจเป็นการตรวจด้วยวิธีการ พี ซี อาร์ เนาะ
อ๋อ พี ซีอาร์ค่ะ
และ Rapid Test เนี่ยใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องย้ำว่า
ค่ะ
เวลาคนไข้ที่รับการวินิจฉัยเราก็จะเพื่อเข้าสู่กระบวนการการรักษาเนี่ยต้องผลการตรวจต้องเป็น พี ซี อาร์
อ่ะค่ะค่ะผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้คนไข้เนี่ยก็จะ เป็นทำการลงทะเบียนหรือแจ้งข้อมูลไปที่ส่วนกลางนะครับก็ได้แก่หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้าแล้วก็หนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นวิธีการขั้นตอนทั่วๆไปที่ที่เราปฏิบัติกันอยู่แล้วว่าเพื่อจะไปขอขอเตียงแจ้งความจำนงจะนอนโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็น hospitel หรือว่าจะเข้าโรงพยาบาลก็แล้วแต่ แต่อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าตามสถานการณ์ปัจจุบันผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เตียงเนี่ยไม่เพียงพอที่จะรับผู้ป่วยทุกราย ดังนั้นการการทำ
ค่ะ
Home isolation ในตอนนี้เนี่ยก็จะช่วยปัญหาของผู้ป่วยในเรื่องของไม่มีเตียงให้นอนได้เพิ่มเติมมากขึ้น โดยณปัจจุบันเนี่ยเราเรากำหนดว่า
ค่ะ
เกณฑ์คนไข้ที่จะเข้าเรื่องของการทำ Home Isolation นะครับก็คือหนึ่งเป็นผู้ป่วยรายรายใหม่
ค่ะ หนึ่ง รายใหม่ค่ะ
ที่ ที่วินิจฉัยว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยด้วยผลการตรวจเป็น
ค่ะ
ด้วยด้วยผลการตรวจที่เป็น พี ซี อาร์ นะครับ
ค่ะผลตรวจพี
แล้วก็
ซีอาร์ ค่ะ
โดยที่อันนี้ก็คือเป็นการดูผู้ป่วยที่ในระหว่างการที่จะนอนรอโรงพยาบาลก็คือเพื่อจะรับการรักษาที่เป็นเกณฑ์ที่หนึ่ง
ค่ะ
เกณฑ์ที่สองที่เราเอาคนไข้นำคนไข้มามาเข้าเรื่องของ
อ่า
Home Isolation ณปัจจุบันก็คือกลุ่มคนไข้ที่ได้เข้าการรักษาในโรงพยาบาลของภาครัฐจัดให้แล้วอย่างน้อยอย่างน้อยสิบวันนะครับในปัจจุบัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะรักษามาแล้วอย่างน้อยสิบวัน
แล้วก็อีกช่วงเวลาสี่วันสี่วันที่เหลือคนไข้อาการดีแล้วเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งคนไข้เนี่ย
ค่ะ
กลับมาดูแลต่อเป็น Home Isolation เราเรียกกลุ่มพวกนี้ว่าเป็นกลุ่มที่เป็น step down ก็คือดูแลผู้ป่วยหลังจากที่
อ๋อ step down ค่ะ
อาการดีขึ้นแล้วแล้วกลับไปดูแลต่อที่บ้านได้ทางทีม Home Isolation ก็จะเข้าไปดูแลคนไข้กลุ่มพวกนี้
อ๋อสองส่วนหลักๆนะคะคือผู้ป่วยรายใหม่วินิจฉัยว่าติดโควิดโดยวิธี พี ซี อาร์ แล้วก็กำลังนอนรอรักษาสองก็คือว่ารักษาในโรงพยาบาลมาแล้วสิบวัน
ใช่ครับ กำลังนอนเพื่อจะนอนนอนอยู่ที่บ้านเพื่อรอเตียงเตียงไม่ว่าจะเป็น hospitel
เออ อ๋อนอนอยู่ที่บ้าน อ๋อ
หรือว่า หรือว่าจะเข้าโรงพยาบาลก็แล้วแต่
ค่ะและอีก
หรือคนไข้อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่เขาเรียกว่ามีความจำนงอยากจะนอนพักพักรักษาตัวที่บ้านนะครับ
ค่ะอ๋อถ้าเกิดว่าสองระบบนี้ก็สามารถเข้า